300 เมตรนะครับ ถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าสว่างเป็นลำไกลมากๆนะครับ สวัสดีครับผมโอม TSTR ครับ วันนี้จะมารีวิวไฟฉาย Odin นะครับ เป็นไฟฉายที่เอาไว้ติดปืนยาว ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีเมาส์แถมเอาไว้ติดกับพวกราง Picatinny นะครับ หรือที่เรียกว่า 1913 นะครับ หรือว่าจะติดกับรางกระโจมที่เป็น KeyMod หรือ M-Lock นะครับ ไฟฉายรุ่นนี้นะครับได้รับการอนุเคราะห์จากประเทศจีนให้มารีวิวนะครับ ถึงสินค้าจะ Make in China นะครับ แต่ไฟฉายรุ่นนี้นะครับเป็นสินค้าแท้นะครับ แล้วก็แบรนด์ Olight นะครับเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ เขากล้ารับประกันถึง 5 ปีเลยครับ ซึ่งไม่ได้มีขายแค่ในประเทศไทยหรือประเทศจีนนะครับ ไฟฉายแบรนด์นี้นะครับ ขายดีไปทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อิสราเอล หรือว่าแถบยุโรปนะครับ ก็ใช้กันเยอะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้มีคุณภาพ และที่สำคัญครับ เป็นไฟฉาย Tactical ที่ราคาถูกมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ เช่น Surefire อะไรพวกนี้นะครับ คุณภาพใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ถูกกว่าเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นแบรนด์นี้เลยเป็นที่นิยมนะครับ ไฟฉายรุ่นนี้นะครับ มีกำลังไฟสูงสุดที่ 2,000 ลูเมนส์นะครับ แล้วก็ส่องไกลได้ถึง 300 เมตรนะครับ เรามาดูสเปคนะครับ ไฟฉายตัวนี้จะมี 2 โหมดนะครับ คือโหมด High กับโหมด Low นะครับ โหมด High นะครับ ให้กำลังไฟสูงสุดที่ 2,000 ลูเมนส์นะครับ จะมี run time ที่ 2 นาทีนะครับ เมื่อผ่านไป 2 นาทีแล้วจะลดเหลือ 1,000 ลูเมนส์นะครับ 9 นาทีต่อมาก็จะลดเหลือ 760 ลูเมนนะครับ 125 นาทีต่อมาก็จะลดเหลือ 300 ลูเมนส์นะครับ ก็จะ run ไปอีก 24 นาทีนะครับ หลังจากนั้นไฟก็จะดับนะครับ เพื่อเป็นการถนอมหลอดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ให้กำลังไฟสูงมากๆถึง 2,000 ลูเมนส์นะครับ ไฟฉายก็เลยจำเป็นต้อง drop แสงลงมานะครับ เพื่อทำการถนอมตัวหลอดนะครับ ไม่ให้มันขาดหรือไม่ให้วงจรมันช็อตอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้คุณใช้งานได้ยาวๆนะครับ อันนี้ก็บอกว่าส่องไกลถึง 300 เมตรนะครับสำหรับ High Low ก็ 118 เมตรนะครับ ต่อมาที่สำคัญนะครับก็ไฟฉายตัวนี้สามารถตกได้ที่ 1.5 เมตรนะครับ เราจะไม่พังนะครับ กันน้ำ IPX8 นะครับ โอเคครับ เรามาเปิดดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าครับ กล่องสวยมากนะครับ เปิดด้านนี้นะครับ เปิดออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีคำขอบคุณนะครับ แล้วก็ มีวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เป็นแผ่นเหลืองๆก่อนที่จะเปิดมานะครับ เปิดที่ตรงนี้นะครับคำว่า Open นะครับ เปิดออกมาเราก็จะเจอไฟฉายนะครับ ไฟฉายสวยงามมากนะครับ Odin วิธีการเอาไฟฉายออกมานะครับ ให้เราทำการดึงตัวนี้ออกมานะครับ ปึ๊บ กดตัวนี้ไว้ดึงออกมานะครับ เรามาดูไฟฉายกันก่อนนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเอานิ้วมือแล้วก็จับแบบนี้ครับ ดึงออกมาปึ๊บนะครับ มันจะออกมาอย่างนี้นะครับ เอานี้ไว้ก่อน ไฟฉายนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีเมาส์แถมให้นะครับ ไฟฉายนะครับ ลักษณะค่อนข้างใกล้เคียงกับ M2R Pro Warrior นะครับ ใกล้เคียงกันมากเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นแบบของ Odin นะครับ ตัวปุ่มกดท้ายไฟฉายนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ด้านหน้าตรงเลนส์นะครับ ก็จะมีเขี้ยวนะครับ เอาไว้เป็น door buster นะครับ เวลาเราติดในรถนะครับ กระแทกกระจกได้ หรือว่าถ้าเราไปใช้เป็นไฟฉาย tactical นะครับ เอาไปกระแทกหน้าโจรได้นะครับ ใช้เป็นอาวุธได้เลยครับผม เดี๋ยวส่วนวิธีการใช้งานเมาส์นะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะใช้งานนะครับ ให้เราทำการเปิดด้านหลังออกนะครับ น้ำมันพวกนี้ก็ไม่ต้องเช็ดออกนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกให้เราทำการดึงตัวนี้ออกมานะครับ ไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์อนะครับ 3.6 โวลต์ สามารถ recharge ได้นะครับ ถ่านก้อนใหญ่เลยทีเดียวครับ ปิดไปก่อน เรามาดูอุปกรณ์เสริมนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ คล้ายๆ หูฟังมือถืออะไรสักอย่างนะครับ แต่เปิดออกมานะครับ เป็นอุปกรณ์เสริม ตัวนี้เป็น น็อตสำรองแล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ขันตัวนี้นะครับ แล้วก็น็อตสำรองของ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ที่ชาร์จนะครับ ระบบชาร์จเป็นแบบ magnetic นะครับ เนื่องจากไฟฉายตัวนี้นะครับ แบตค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ดังนั้น magnetic charge นะครับ ก็จะมีชาร์จ 1 แอมป์ 1.5 แอมป์ แล้วก็ 2 แอมป์นะครับ มีชาร์จเร็วด้วยนะครับ 2 แอมป์นะครับ วิธีการชาร์จนะครับ ให้เราทำการเอาตัวนี้นะครับ ติดที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มกดนะครับ ติดเข้าไป แล้วก็เปิดอันนี้ออกมา แล้วก็ ให้เอา USB Type A นะครับไปเสียบกับ charger นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็เป็น power bank นะครับ ก็มีทั้งระบบ ชาร์จช้าแล้วก็ชาร์จเร็วนะครับก็เสียบไปชาร์จเร็วนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแปลว่าแบตเต็มแล้วนะครับผมได้ทำการแกะออกมาชาร์จก่อนแล้วนะครับจะได้ทำการรีวิวได้เต็มที่นะครับ ส่วนถ้าแบตไม่เต็มนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ M2R Pro Warrior ให้ดูนะครับว่าตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ขอดูนะครับ จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เพราะตัวนี้ผมใช้งานค่อนข้างหนักเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์อื่นๆกันเลยครับ เปิดออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์หางหนูนะครับ เอาไว้ติดกับปืนยาวพวกรางพิคาทินี่นะครับ วิธีการใช้งานก็คือ ให้ทำการติดกับอันนี้นะครับปึ๊บเข้าไป แล้วตัวนี้นะครับมันจะมีระบบล็อก2ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็คือติดแบบ magnetic นะครับชั้นที่2ก็คือกดเข้าไปนะครับมันจะอยู่นะครับจะดึงออกไม่ได้นะครับ อันนี้ผมดึงให้ดูเฉยๆนะครับแต่ไม่แนะนำให้ดึงตรงสายนะครับเวลาจะดึงออกให้เราทำการดึงออกตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ออกมาปุ๊บ แล้วก็ให้เราทำการจับตรงนี้นะครับดึงออกมา เพื่อถนอมสายไฟตัวนี้ไม่ให้มันขาดนะครับ แข็งแรงก็จริงแต่เราควรจะถนอมไว้ดีกว่ามาเสียดายทีหลังนะครับเดี๋ยวการเปิดปิดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะมาใช้งานร่วมกับอาวุธปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูอุปกรณ์เสริมตัวอื่นกันต่อนะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกสายของสวิตช์หางหนูนะครับเข้ากับรางนะครับ ล็อกเข้าไปตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้นะครับเป็นคู่มือนะครับ ก็จะมีภาษาไทยนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวดูคลิปผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานให้นะครับ ไฟฉายโอดินตัวนี้นะครับมี2โหมดนะครับ โหมดแรกจะเป็นไฟ High นะครับโหมด2จะเป็นไฟ Low นะครับ ก็คือกดปุ่มตรงนี้นะครับ กดสุดจะเป็นโหมด High นะครับ กดไปครึ่งเดียวจะเป็นโหมด Low นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแสงอีกทีนึงนะครับอันนี้มาแนะนำกันก่อนนะครับ แล้วก็ไฟฉายตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้เป็นไฟฉายเหมือนไฟฉายมือตัวนี้นะครับ M2R Pro Warrior โดยการถอดนะครับ ตัวเมาส์นี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวคำว่าล็อกแล้วก็ปลดล็อกเป็นรูปนะครับ ให้เราทำการ บิดสวิตช์นี้ไปที่ปลดล็อกนะครับมันอยู่คำว่าปลดล็อกนะครับ เราจะยังดึงไม่ออกนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นิ้วโป้งกดเข้าไป แล้วค่อยดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟฉายก็จะเป็นไฟฉายมือนะครับ ไฟฉายตัวนี้ก็จะมีโหมดกดติดปล่อยดับเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ กดติด ปล่อยดับนะครับ หรือว่าจะแท็บนะครับ ก็จะเป็นการเปิดค้างนะครับ นี่นะครับ มีความหลากหลายนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปติดกับรางคีมอสหรือว่า M-Lock นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปติดกับ 1913 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานการติดกับปืนยาวกันเลยดีกว่าครับ วิธีการใส่เจ้าโอดินเข้ากับปืนยาวนะครับ ที่มีรางพิคาทินี่นะครับ หรือว่าจะเป็นรางคีมอส M-Lock นะครับ วิธีการนะครับที่ผมบอกนะครับ ให้ถอดเจ้าตัวเมาส์ออกก่อนนะครับ โดยการปลดล็อกนะครับ แล้วก็กด ให้ไฟฉายออกมานะครับ มันจะเหลือแค่ตัวเมาส์นะครับ ให้เราทำการเอาหกเหลี่ยมที่แถมในกล่องนะครับ ขันผมใช้หกเหลี่ยมของตัวเองนะครับ ขันตัวนี้ออกมานะครับ มันจะมีน็อตที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ขันออกมานะครับ หมุนออกนะครับ ลองเกาะรางดูได้ไหม ถ้าเกาะรางได้แล้วนะครับ เราก็หมุน เข้าไปให้มันแน่นๆนะครับ เป็นการยึดตัวเมาส์เข้ากับ รางพิคาทินี่นะครับ โอเคครับ แน่นหนา ให้เราทำการเสียบไฟฉายเข้าไปครับปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วให้เราทำการล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟฉายมันหลุดนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ จะกดแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ ถ้าท่านไม่ถนัดนะครับ นี่ครับใช้ตัวสวิตช์หางหนูนะครับ ติดเข้าไปปุ๊บ เป็นแบบ magnetic แล้วเราทำการล็อกอีกชั้นหนึ่งปุ๊บเข้าไปนะครับ เหลือตัวนี้นะครับ ให้ทำการใส่รางพิคาทินี่ด้านบนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกที่ให้ตัวได้นะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ มันจะมีร่องนะครับ ให้เราเอาตรงนี้ให้มันตรงร่องนะครับ แล้วก็ เกี่ยวด้านหนึ่งก่อน แล้วค่อยกดลงไปนะครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวิตช์หางหนูก็จะใช้งานได้ครับ ถ้าเราจับแบบ tactical ปุ๊บ เราก็สามารถใช้นิ้วโป้งเป็นตัวกดได้นะครับ สวิตช์หางหนูก็คล้ายกับสวิตช์ตัวข้างหลังนะครับก็คือกดปล่อยคือ การเปิดแช่ กดแช่แล้วปล่อยก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะใช้ได้แค่ไฟแบบ High นะครับไฟแบบ Low ใช้ไม่ได้นะครับไม่ว่าจะกดตรงไหนก็จะเป็นไฟแบบ High ทั้งหมดนะครับ ทั้งทุกจุดเลยนะครับในนี้ ถ้าเราไม่ชอบจุดนี้นะครับเราไปเปลี่ยนไปติดจุดอื่นก็ได้นะครับ ทำการถอดไฟฉายออกถอด ไอตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออก ไปติดด้านบนนะครับ เปลี่ยนเมาส์ไปติดด้านบนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบด้านบนนะครับหรือจะติดด้านล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ติดกล้องนะครับ ก็ติดด้านบนได้เช่นกันครับหรือว่าคนที่ติดกล้องที่เป็นฐานสูงนะครับ เข้าไปแล้วก็ล็อกปุ๊บ เราก็จะสามารถ จับอันนี้แล้วก็ ใช้นิ้วโป้งมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีด้านข้างให้ใส่นะครับตรงด้านนี้นะครับ ใส่เข้าไปสำหรับคนที่อยากได้เฉียงบนนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ด้านข้างข้างบนนะครับ หรือจะเอาไปติดกับรางเฉียง 45 องศาแบบนี้นะครับขยับรางเฉียง 45 องศานี้ไปไว้ข้างหน้าแล้วก็ติดมันก็จะเฉียงแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบติดด้านข้างมากกว่านะครับ ติดด้านข้างแล้วก็ติดสวิตช์หางหนูน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่าครับผม เส้นนี้นะครับที่แถมมาในกล่อง2เส้นนะครับสามารถร้อยสายนี้กับตัวกระโจมนะครับเข้าไปให้มันล็อกติดกันนะครับแต่ผมจะไม่รัดนะครับผมไม่ชอบนะครับแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ หรือจะติดกับลูกซองเรมิงตัน 870 ก็ติดได้นะครับแต่ท่านต้องติดตัวนี้นะครับ แหวนรัดหลอดนะครับ จะเป็นตัวทำให้สามารถติดไฟฉายกับลูกซองเรมิงตัน 870 ได้นะครับ ใช้แหวนรัดหลอดถ้าเกิดไม่มีหลอดก็ รัดลำกล้องก็ได้นะครับ เอาไว้ติดพวกเลเซอร์เสริมอะไรพวกนี้กริปมืออะไรพวกนี้ก็ยังติดได้นะครับไม่ใช่ติดได้แค่พวกปืน AR นะครับติดได้หลายประเภทเลยนะครับโอเคครับเราลองไปดูกำลังไฟที่ 2,000 ลูเมนส์นะครับ ว่ามันเจิดจ้าขนาดไหนนะครับในระบบ High แล้วก็ 300 ลูเมนส์นะครับในระบบ Low นะครับ ไปดูกันเลยครับ เรามาดูไฟแบบ High นะครับคือการกดปุ่มด้านหลังสุดนะครับ ดูซิว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับ สว่างจ้ามากๆนะครับไกลมากๆเป็นลำไกลเลยนะครับ300 เมตรนะครับถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าสว่างเป็นลำไกลมากๆนะครับ ดูส่องด้านล่างนะครับใกล้ๆนี้โอ้จ้ามากแล้วก็วงของแสงค่อนข้างจะกว้างนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโอดินธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวเทอร์โบนี้มันจะไกลมากๆไกลกว่านี้อีกนะครับ แต่แสงมันจะแคบกว่านี้นะครับ เรามาดูโหมด low กันนะครับกดครึ่งเดียวกดด้านหลังครึ่งเดียวนะครับ กำลังดีนะครับสำหรับโหมด low สำหรับคนที่ต้องการป้องกันบ้านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ไม่สว่างจ้าเกินไปนะครับ สำหรับโหมด low นะครับก็เหมาะกับการใช้ป้องกันบ้านชีวิตและทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านนะครับส่วนสำหรับโหมด high นะครับ ก็ใช้ป้องกันบ้านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับในระยะไกลนะครับเช่นท่านที่มีบ้านสวนไร่นานะครับที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับตัวนี้สว่างไกลถึง300 เมตรนะครับ เอาไปติดปืนยาวปืนไรเฟิลก็ได้นะครับเพราะว่าส่องไกลจริงๆนะครับ หรือว่าท่านที่ไม่มีปืนก็ใช้เป็นไฟ ใช้ลาดตระเวนได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจไฟฉาย Olight Odin นะครับเอาไว้ติดปืนยาวหรือว่าเอาไว้ใช้เป็นไฟฉาย Tactical นะครับทาง Olight นะครับก็ได้มีการ Flash Sale นะครับ สิ้นเดือนนี้วันที่ 27 เดือน 9 ปี 64 นะครับเวลา 20 นาฬิกา ไปจนถึงวันที่ 2 เดือน 10 ปี 64 เวลา 10 นาฬิกานะครับ ไฟฉาย Olight ตัวนี้นะครับก็จะลดราคาแบบกระหน่ำแล้วก็ถูกมากๆคุ้มมากๆครับลดถึง 2,000 เลยนะครับ บอกได้เลยนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับต้องรีบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหมดก่อนนะครับมีหลายท่านก็บ่นนะครับว่าไฟฉายบางรุ่นหมดเร็วเหลือเกินนะครับบางตัวผมก็สั่งให้ลูกค้าไม่ทันนะครับ นอกจากไฟฉายโอดินนะครับก็มีไฟฉายติดปืนสั้นอีกหลายรุ่นนะครับลดราคาอยู่นะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับเข้าไปที่ด้านล่างนะครับที่ description แล้วก็ top comment นะครับก็จะมีลิงก์เข้าไปที่เว็บของ Olight นะครับบางรายการก็จะมีของแถมนะครับ ทั้งถูกทั้งลดราคาทั้งแถมต้องรีบเลยนะครับส่วนสำหรับท่านที่สั่งไม่เป็นหรือว่าขี้เกียจสั่งขี้เกียจกรอกเมลขี้เกียจกรอกที่อยู่นะครับ ก็ฝากผมสั่งได้นะครับก็จะมีค่าดำเนินการบ้างนะครับผมก็จะสั่งมาที่ผมแล้วผมก็จะตรวจสอบให้นะครับถ้าสินค้ามีปัญหาผมก็จะทำการเคลมให้ก่อนที่จะส่งนะครับผมจะตรวจสอบสภาพก่อนนะครับสำหรับท่านที่อนุญาตให้ผมแกะกล่องนะครับ แต่ท่านที่ไม่อนุญาตนะครับผมก็จะส่งต่อไว้ที่ท่านเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าเว็บก็ไปดูนะครับว่าสนใจไฟฉายตัวไหนนะครับก็รีบสั่งเลยนะครับวันที่ 27 วันที่ผมลงคลิปนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ